Division 1ว่ะ Division 1ครับ ประเดิมด้วย Division 1 my G ภูมิน is here 85 บวก one of three ครับแชท ขายได้เทิร์กอันที่สองแชท Oh my god bro บัมมี่เรนาร์ด Oh my god bro เขาดีหนึ่งเหมือนผมด้วยแชท This guy get just fodder bro 83 Team of the Week ครับ ไม่ walk out ด้วยว่ะ bro ตัวใหม่มีใครบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะ What is that? โกวิน อีกอันหนึ่ง Another one my G Another one กองหน้า อันนี้คือ Mega Pack ใช่ไหม Mega Pack Nothing bro โรมิโอลาเวียแชทโรมิโอลาเวีย 75คูณ50 หรือ 40 ก่อน bro ยังไง 75คูณ50 Trailblazer LM สเปนโอ้โหเบียริว Ocean Man again bro กับอเล็กซ์เบน่าไม่ชี ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีการนี้อยู่ bro Damn Damn bro เค75คูณ40โบโบ Trailblazer ขายได้ bro LW คือ LW ตังเผาลีด้วย bro หูปาด 10484 บวก my G would be something W for you. Division 3 Hope you guys get lucky. What is that? Damn, แยนโอบล็อก my G แยนโอบล็อก for sure อันต่อไป bro ว้าว KDB แชทอย่างน้อยก็ make money my G ไม่แย่ bro ไม่แย่ KDB bro 82บวก bro Let's go. RM แคเมรูน Who is that bro? Hope you guys get lucky bro bro Mega Perk แดง What is that bro? CDM ฝรั่งเศส เฮ้ยคามาวิงก้าชูเอมานี่เปล่า เฮ้ย ชูเอมานี่ bro Shadow Hunter แชท What a flex What a flex bro Shadow Hunter ในเซมในแพ็คเดียวกัน my G 75คูณ35 ไม่มี promo แต่ walk out แชท RB น่าจะแดนนี่อะแดนนี่คาบาฮาว my G เรอัลมาดริดบอกว่าถ้าเกิดวินิซิอุสไม่ได้แล้วโรดี้ได้ คาบาฮาควรได้บัลลงดอร์มากกว่า my G นั่นคือการประท้วงจากเรอัลมาดริดในปีนี้ bro เทียวีแลน75คูณ15 Alright walk out chat CDM การนิดช้ากว่า my G การนิดช้ากว่า การนิดช้ากว่าโบโบ double ปะไม่เบิร์น my G แดง one of four โบโบพร้อมแล้ว here we go เลย here we go เพทรี่ my G หมื่นกว่าหมื่นกว่าหมื่นต้นต้นโบ อยากโดดโหยงอะเพิกราชดาอุย my G 82 Team of the Week ครับ nothing bro no walk out ดีนะครับดีนะครับทุกคน ลุกมันว่ะ damn ลุกมันว่ะโบโพลุกมัน my G Mega Pack my G วันนี้ติดกอล์ฟแชร์ไหมโบ CDM บราซิลน่าจะเป็นคาเซ ลูกรักอโมริมหรือเปล่า บูโน่บูโนจีโบบูโนจีแต่โบไม่ได้ Shadow กับ Hunter ว่ะโบ แพ็คนี้ L my G Another Mega Perk โบแพ็คนี้ลุ้น Shadow Hunter my G แพ็คนี้ลุ้น Shadow Hunter โบ Alright แชทได้ rate ไม่เกิน 80 เลยโบ เรียบร้อยแชทได้ Hunter my G W โบ75คูณ40 และ 30 โบ เริ่มต้นที่ 40 ก่อน ไม่มี promo ไม่ walk ด้วยโบ วิตินยา 85 my G ดูเหมือนว่าลูลูจะเปิดเป๊ปซี่โบ มาดูกันว่า 75คูณ30ป่ะ ขายได้จะเปลี่ยนแปลง account ลูลูไปตลอดกาลหรือเปล่าโบ แต่ลูลูมี 3 ล้าน coin นะ my G ไม่มี walk out my G เฮ้ย วอลเกอร์ปะไววอลเกอร์ปะ no เบนไวท์เหรอ no แต่ไม่ใช่ไวท์ไม่ใช่วอลเกอร์ my G 104 84บวก my G What happened ลูคิต้าโมดิต for sure โบ alright chat 104 84บวกโบโบโอ้ promo ไหม หรือจะคาโตโต้ promo หรือคาโตโต้ดิสกายเลือกคาโตโต้ my G 82 Team of the Week my G ใครดีสุดอะโอเพนด้าอะไรงี้ป่ะ ผมเห็นแบบแวบนะเว้ย ใครดีสุดอะเนี่ยลุก another ลุกมันปะ another ลุกมันเนี่ยเต้น rate 84 Team of the Week มาจริงก็ไม่แย่นะเว้ยโบ Two mega perk for him โบ Two mega perk for him Nothing โบลุ้น Shadow Hunter my G <laughs> ลุ้น Shadow Hunter โบ Any Shadow Hunter for you โบ Engine 2ใบ my G This guy ลดแรงโบ The next one โบโบ Engine มีราคาเหรอแต่ Engine มีราคามีแชทบอกมาโบ Engine ของหายากโบ Engine มีราคาซิงเกอร์เบอร์เกอร์โบ ได้ Hunter แล้วแชท ได้ Hunter แล้ว my G ได้เวลา flex โบ รู้หรือไม่ 40%ของผู้ที่ชมคลิปนี้อยู่ไม่ได้กด Subscribe เพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์กด sub ให้ผมหน่อยนะครับ thank you อยากเห็นแชทแบบได้เงินล้านกลับบ้านอะโบจริงๆนะเว้ย75คูณ40อยากเห็นเอ็มปัปเป้อะ walk out ผู้หญิงโบ กองหน้าฝรั่งเศส น่าจะคาโตโต้แหละ น่าจะคาโตโต้แหละโบ คาโตโต้ love him so bad my G กับมีด my G ได้2 walk out โบ ไม่แย่แชทได้ลุ้นต่อด้วย my G ได้ลุ้นต่อได้โบ ได้มา2 walk ขั้นต่ำตอนนี้ทุกคน และไส้ในก็คือโอซิมเฮม again โวอีกตัวหนึ่งอู้ได้มา3 walk out my G อยากเห็นยาย่าขายได้ให้ไม่เหมือนปรากฏการณ์ดาวตกอะโบนะ75คูณ30โบโบ ไม่ promo แต่ walk out ผู้ชาย goalkeeper ดูทรงเหมือนจะเป็นโกเบลเพื่อนโกบอย แล้ว double ไหมไม่รู้ไม่ได้ดูที่พื้น ได้ another เปจอโบว้าว this guy ready for icon pack tomorrow โบ เปิดเลยนะครับโบ84บวก น่าต้องชอแหละโบ น่าต้องชอแหละ อีกอันหนึ่งโบ ป๊อปปี้โบ ป๊อปปี้ my G 82บวก Team of the Week ทุกคน82บวก Team of the Week my G เหมือนจะ get nothing ได้ลูเคบาคิโอโบตรงซองเป๊ะนะครับผม ต่อไปเป็น2 Mega Perk โบ2 Mega Perk ลุ้น Shadow Hunter เหมือนเดิมโบเขารอตั้งแต่เช้า เจ็บปวดจัดๆเขารอตั้งแต่เช้า จริงมั้ยนะแชทรอผมมาตั้งแต่เช้าเลยอะขอบคุณทุกคนมาก W โบได้ Hunter ได้ Shadow โบประสบความสำเร็จมาก my G อารมณ์เหมือนโบได้เอ็มปัปเป้อะการที่โบเปิดได้ Shadow Hunter อะ my G Mega Perk โบ Mega Perk โอ้ promo แบ็คขวาสเปน again คำถามเลยคือ ใคร ใครแชท บิงกเวซ่า my G Insane Evo ไหมโบ Insane Evo ไหม ได้ Hunter ได้โบ Shadow ด้วย This guy W my G รู้สึกเหมือนได้ R9 อ่ะ จริงๆ75คูณ40 no promo และไม่ walk ด้วย my G เฮ้ยทำไมเป็นอีซักเหรอ อีสักโบเมื่อคืนเมื่อวานมึงยิงกูนะไอเวน75คูณ30 tradable my G no promo walk out CDM อังกฤษ เด็กแคลนดูพื้นที่โบ น่าจะ double นะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะโบ น่าจะ double my G ไม่เบิลว่ะโบ L streamer my G ทำไมต้องโบตลอด ติดไปแล้ว my G ติดไปแล้วแชทผมไม่รู้เหมือนกันนะทำไมถึงผมต้องพูดคำว่า bro กับ my G ผมก็ไม่รู้เหมือนกันโบ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ <laughs> ก็ไม่ได้ปะอารมณ์แบบโอ้โหเดี๋ยวมารอดูกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมว่ามันก็แปลกๆอะนะ one of three 85 บวกโบ let's go ครับ let's go ครับเพื่อนๆ เฮ้ย โบ เดี๋ยวก็อานายก็ออกมาหรอกโบ โบเล่นของวะเนี่ย โบเล่นของเหรอ Damn แทสเตเก้น my G แต่ขอให้โบโชคดีเฮิร์ก <laughs> Deep fry โบ <laughs> Deep fry my G 83 บวก Team of the Week แชท and then nothing โบไอเบนฟอร์ดใช่ไหม alright โบแคมเมรูนแมดแลด my G 1 mega pack my G ขอเห็น Shadow Hunter โบ ถ้าโบมีความสามารถมากพอเอา Shadow Hunter มาแชทถ้านายเป็น weak kid นายจะเปิดไม่ได้ Shadow Hunter my G นายจงรู้ไว้ แล้วจะเปิดได้เอลเนสลี่โบ เราได้พลาสเตอร์ยามาสองอัน นายไม่มี Shadow Hunter โบ นายคือ weak kid จงแก้ตัวของนายซะ 75คูณ50 และ 75คูณ40 Here we go ไม่ walk โบ เป็นตัวผู้หญิงไม่ walk แชทโอ้ยเหี้ยเจ็บปวดแทนเลยว่ะแชท เจ็บปวดแทนซีนิกเลยว่ะ ว้าว ได้ตูเล่มาโบ ขายได้โบ อู้โดกู this guy กำลัง flex โดกูขายได้ไหมจี75คูณ50ครับ75คูณ50โบโบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย promo เรียบร้อยโบเซลตาบีโก legend เซลตาบีโกเซลตาบีโก legend โบ Damn เจียซีนิก get cooked ใน div หนึ่งว่ะกูไม่เห็นรางวัลดีหนึ่งแล้วแบบมัน cook ขนาดนี้วะซีนิกได้โปรด something W for you Oh my god ชาซีนิก getting cook my G Elite Division แรกของวันนี้โบโบ75คูณ50 775แชท 1 of 4 85 บวก มาดูกันว่า Elite Division Player จะได้อะไรติดมาติดมือไปหรือเปล่าครับผม Let's go โบ กุนโดกุน my G กุนโดกุน for him สำหรับ Elite ของความ sweaty ใน ELITE DIVISION โบโบ อันที่สอง ว้าว The GOAT my G เลโอเนล เลโอเนล The GOAT โบ IShowSpeed Idol ล้อเล่นผมจะเปิดแล้วโบแปลภาษา Team of the Week ครับ แต่ week นี้ไม่ค่อยมีอะไร W อะเนาะโบเนาะแบ็คขวาผู้หญิงเยอรมันว่ะ น่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นตัวนี้ my G Google Pixel กวิน 83 บวก คืออยากเห็น Trailblazer rating เกิน 88 อ่ะ จริงๆ อยากเห็นมากเลย Alright bro another Brentford Legend Mega Pack แชท Hunter Shadow No Walk Out my G ต้อง Open ได้ถึง W ว้าว this guy this guy ไม่ได้ Shadow my G Elite Division โว75คูณ75 กับ 75คูณ50 เริ่มต้นที่ 75คูณ75แชท ผู้หญิง Walk out Center Back โอเค ไม่ไอรีนก็มาปิเลองนะครับผม แล้วเป็นไม่ double ด้วยเหรอโบ75คูณ75 ไม่ double เหรอ inform อยู่ข้างหลังไหมสอง inform my G ขายได้แชท Let's see what he got. No Trailblazer ไม่ walk ด้วยเหรอ จอห์นนี่สโตนเหรอโบ Oh my god แชทโอ้โหจอร์ดี้อัลบาขายได้โบ so rare โอ้แต่โบไม่ได้ walk out เลยอะ Let's go แจ็คฟุงฟิง Elite ไม่ใช่ Elite Division เดี๋ยใช่ไหมไบรเทนดิโบเชลซีแฟนอะโกเบล my G อู้หูคาคาโตโต้บาโบ เฮ้ยเลิกบูโน่เหรอไอเชี่ยเด็กแมนยูนี่หว่า นี่มันเด็กแมนยูนี่หว่าโบ W แจ็คฟุงฟิงครับ my G มาอีกแล้วโบเบนฟอร์ดเบนฟอร์ด legend อ๋อโบแฟนเรือเหรอ แล้วโบเลือกเตะแมนยูทำไมอ่ะทำไมโบไม่เลือกคาโตโต้อ่ะ Mega Pack แชท Mega Pack Damn dirt Damn dirt ได้ Anchor กับ Engine มาแชท Hunter as well Alright โบ75คูณ75 75คูณ50สำหรับ Elite Reward Walk out แชท GK เอมมี่ เอมมี่กลิ่นปทุมมาติเนสไหมจีน่าจะ double นะผมถ้าเกิดผมดูไม่ผิดนะโบ ว้าวเฟนโบเฟนเฟนอเลซานเดอร์อาโนโบ ว้าวเป๊ปซี่ as well อันสุดท้าย bro 75คูณ75 will change his life maybe walk out chat GK again GKFC is here bro double chat double bro สายตาผมเฉียบคม GKFC bro แยนโอบอก area แมทไดเวอร์ party bag ของเขาเขาบอกเขาอยากได้เมสซี่ อยากได้เอ็มบัปเป้อยากได้ฟันได my G ทฤษฎี concept theory bro อยากได้ใครให้ร่างคอนเซปต์ไว้ก่อนโดยแมทไดเวอร์นะ bro และนี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับเขาครับ bro เขาได้ Total Rush my G Walk Out CM ฝรั่งเศส เอ็นดอมเบเล่ for you my G เอ็นดอมเบเล่ for you bro 1 of 4 85 บวกครับ ดอนนา เปิดเลยเหรอ bro เฮ้ย bro ได้ 89 2ใบผมว่า bro โอเคอยู่ 83 บวก bro ไม่ walk อ่ะ bro LB ว่ะเคยครั้งแรกเลย bro เอ้ย จอร์ดี้อัลบา my G เมสซี่ best friend dude damn อัลบา bro อู้หู โอ้ bro มีแพ็คเยอะจังอะ83 Team of the Week bro Another one ไม่ walk อีกแล้วว่ะ หู ลิว ชื่อตัว CH CH อะ bro เนี่ยชาเวเลีย Mega Pack Shadow Hunter for you bro No promo ไม่ walk chat อิตาลี CB อาเชอร์บี้ bro วู้ได้ Shadow chat you are real bro you are so real Jumbo Rare Player Pack ไม่รู้จากไหนเหมือนกัน my G สัก Objective อะ Walk out ฝรั่งเศสแต่เป็นผู้หญิงอะโอ้มัมมี่เลนาดนะลียง โอเค มัมมี่เลนาด my G not bad bro 75คูณ75 for him bro Walk out ลูคิต้าโมดิต bro ผมจำจากรูปทรงแล้ว ลูคิต้าโมดิต น่าจะ double นะ น่าจะ double ไม่เบิ้ลว่ะ bro sorry my G my bad 75คูณ50ครับแชท ไม่ promo ขายไม่ได้ เอ้ย ไม่ walk out ด้วย bro น่าจะกาเซียป่ะ bro น่าจะกาเซียโวทัวร์ป่ะ That's pain my G That's pain bro 1 of 3 85 บวก bro เอาจริงนะเว้ย bro ต้องได้สัก2 walk out อ่ะ bro Here we go แชท Alright my G I take that bro another one bro โอ้เฮ้ย ผมว่า player pick วันนี้ผมเล่นโอเคอยู่ my G โอเคแชทโอเคแชท let's go mega pack bro Shadow Hunter for me dude ผมไม่ได้ walk out ว่ะ bro ซีเรนสกี้ Shadow Hunter for me bro ผมไม่อยากโดนล้อแชทแชทผมไม่ได้ Shadow Hunter my G Why bro ผมไม่ได้ Shadow Hunter bro ผมโดนล้อปะเนี่ย ผมวิคิดว่าผมไม่มี Shadow Hunter อย่าล้อผม my G 83บวก my G 83บวก เฮ้ย walk out เว้ย เฮ้ยกองเต้กองเต้ bro เอ็นโกโล ขายไม่ได้ก่อนแล้วกัน bro 75คูณ50แชท No promo walk out ดิสมัน เฮ้ยแฮร์รี่เคน my G icon pack done my G double ว่า bro double ว่าแฮร์รี่เคน double ไหมไม่เบิ้ลว่ะ bro ไอ icon done my G EA give me some coin bro give me some coin อย่างน้อยสัก100,000 coin my G give me some coin bro bro walk out แชทผู้หญิงกองหน้าเยอรมันป๊อปปี้ฮาโล bro ป๊อปปี้ฮาโลป๊อปปี้ my queen damn one walk out bro ป๊อปปี้ my queen bro power header one of four 85บวกโบโบขอเห็นครับโดดโหยงเลยปะเพื่อแฟนเชลซีอะไลเทน for you bro ไลเทน for you และโอ้กาวินหรือไบดาโน bro preview pack เหรอเฮียจอร์ดี้อัลบาเย็ดเค skip pack daily เหรอ bro เค skip pack อะไรเงี้ย bro skip pack daily อะไรเงี้ย damn bro ไม่ต้องรีบขนาดนั้น my G ชิวๆ bro ชิวไม่ต้องรีบ bro ชิวแชท calm down bro ชิวชิวโอ้ไม่ต้อง skip pack ก็ได้ bro ค่อยๆเปิดก็ได้แชทชิว bro แต่ไม่ได้ Shadow Hunter โดนล้อบอกแค่นี้แหละ เฮ้ย walk out อ่ะ bro กลางรุกอังกฤษเบลลิงแฮมขายได้ oh my god bro skip pack daily oh my god oh my god โอ้กูเห็นอะไรอยู่เนี่ย what the fuck mega pack ได้เบลลิงแฮมขายได้เนี่ยนะ เจีย Oh my god what the heck เข้ามารับเงินแสนกว่าแบบชิวๆเหรอโบไอ้เหี้ยดิสกายได้100,000แล้วอะ เจีย skip pack daily bro ไม่ walk out ไม่จีโอ้โหโบ W แล้วอะโบ W สุดแล้วอะเบลลิงแฮมขายได้ ซับ75คูณ75 no promo walk out กองหน้า ฝรั่งเศส พูดตามตรงนะ คิดวิเดียวจริงๆ คาริมเบนเซโกสไมจี คาริมเบนเซโกสโบ